ครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่างเชษฐ์ สาทรอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้รื้อเครื่องเวฟร้อยเอส ไปเจอจุดของตัวปั๊มน้ำมัน ระบบปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ หล่อเลี้ยงเครื่องก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็จะมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ระบบปั๊มน้ำมันของ เวฟร้อย หรือเวฟรุ่นอื่นๆที่ใช้เป็นระบบเฟืองปั่นในลักษณะนี้นะครับ ผมก็ เพื่อนๆก็คงจะคุ้นเคยหน้าตามันดีแต่ว่า สำหรับมือใหม่ นะครับ ที่อยากจะเข้าใจมันชัดเจนนะครับ ผมก็มาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆเผื่อจะมีประโยชน์ นะครับผมแล้วก็อาจจะเอาความรู้ของผมไปต่อยอดในอนาคตได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็ อันนี้คือแข้งนะครับ เรามาดูที่แข้งก่อน เดี๋ยวถ่ายเข้าไปตรงนี้แข้ง แข้งนะครับ อันนี้จะเป็น น้ำมันนะครับ น้ำมันอยู่ในห้องเครื่องก็จะมา อยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ น้ำมันในห้องเครื่องนะครับผม อันนี้ก็คือขาเข้าให้ดูไว้ว่านี่คือขาเข้า อันนี้คือขาออกนะครับผม นี่ครับผม นี่คือขาออก มันก็จะมีรู ไปทาง ไปเลี้ยงฝาสูบ และอีกฝั่งหนึ่งก็มาทางฝาคลัตช์นะครับ เข้าเข้าเหวี่ยงนะครับผม อันนี้ตรงนี้เราจำไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม และส่วน อันนี้คือเสื้อปั๊ม เสื้อปั๊มนะครับ ก็จะมีสองรูอย่างนี้เหมือนกัน ครับ อ่า อย่างนี้เหมือนกันนะครับ เวลาขันน็อตก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เขาก็จะตรงกันตรงกับ รูนี้ ก็ตรงกับรูนี้นะครับ รูนี้ ก็ตรงกับรูนี้ โดยจะมี อ่า โดยจะมีเฟืองปั๊มน้ำมันเป็นตัวเพิ่มแรงดันครับ น้ำมันเครื่องก็ จะถูก ไอตัวเนี้ย ปั๊มน้ำมันเนี่ยเป็นตัวสร้างแรงดันนะครับ สร้างแรงดันขึ้นมา ก็เดี๋ยวผมจะประกอบ ตรงนี้เข้าไป เนี่ยส่วนเพื่อนเพื่อนที่แกะออกมานะครับ ก็ไม่ต้องตกใจครับ ตรงนี้มันเนี่ยมันจะมีรอยนะฮะ รอยด้านล่างที่มีรอยเป็นเส้นๆเนี่ย อันนี้ก็จะมีรอยเป็นเส้นๆ อันนี้ผมมาก็จะได้เห็นชัดเจน ปุ๊บ ก็ประกบเข้าไปครับ แปะลงนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันทำงานยังไง ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่ามันทำงานยังไง เพราะผมก็นั่งดูอยู่สักพัก ผมไม่เคยมาเจาะลึก อ่าของมันเหมือนกัน แต่มีโอกาสก็เราอยากจะเข้าใจแบบเห็นภาพนะครับ ว่ามันทำงานยังไง ไม่ใช่ว่าใส่ปั๊มเข้าไป ปั๊มก็มีหน้าที่ดันน้ำมัน มันไม่ใช่ เราเป็นช่างหรือผู้ที่จะศึกษาก็ต้องมาศึกษาให้มันชัดเจนเห็นนะครับ ว่ามันทำงานยังไง อ่า ปุ๊บผมก็ประกอบเข้าไป ปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูทิศทางการหมุนของปั๊มน้ำมันก่อนนะ เข้าเหวี่ยงนะ เข้าเหวี่ยงหมุน นี่ครับหมุนลง หมุนลงแล้วมันจะมีโซ่นะครับโซ่ราวลิ้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับปั๊มอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โซ่ราวลิ้นก็จะไปดึงเท่ากับว่าปั๊มเนี่ยตัวเนี้ย เข้าเหวี่ยงหมุนลงปั๊มจะหมุนมาทางนี้ครับ นี่ครับ ปั๊มหมุนแบบนี้ อ่าแล้วเรามาดูว่ามันทำงานยังไง อ่าผมก็เสียบไปในตำแหน่งที่เขาอยู่ครับ ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ ปั๊มน้ำมันเครื่อง อ่าก็ผมก็เสียบ เสียบจำลองว่าเขาทำงานยังไงนะครับ อ่าครับผมจะอ่าทีนี้ผมมาดู ร่องที่เราดูกันทีแรกนะอยู่ฝั่งนี้ครับอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่ผมจุดไว้แล้วก็อยู่ อยู่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ช่วงนี้อันหนึ่งนะตัวนี้อันหนึ่ง ก็คือ ปั๊มน้ำมันเนี่ยจากที่ผมดูแล้วเนี่ยมันมี การทำงานสองจังหวะนะครับมันมีจังหวะ ดูดแล้วก็จังหวะอัดนะคล้ายๆเครื่องยนต์นะแต่ไม่มีระเบิดคายนะครับแล้วก็จะมี เนี่ยครับ ก็คือว่า ผมถอดอ่ะผมถอดดีกว่าเดี๋ยว อันนี้มันจะหมุนไม่ได้ครับอันนี้มันจะหมุนไม่ได้ ผมรู้ละอ่ะผมถอด สดๆเลยนะครับ ผมถอดออกมาก่อน อ่าทีนี้เพื่อนก็เห็นแล้วเนี่ยร่องนี้ นะครับนี่ นี่ร่องนี้น้ำมันอยู่ในนี้ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่า ปั๊มน้ำมันมีการทำงานอยู่สองจังหวะ มีจังหวะถ้าเรา mark mark ตัวนี้ไปผมเริ่มด้วยจังหวะ อ่าอัดสุดก่อนแล้วกัน นี่ครับ เนี่ยเฟืองตัวที่ผมขีดเนี่ย อัดสุดแต่พอเขาเครื่องยนต์ที่ผมบอกว่าปั๊มหมุนหมุนหมุนทวนเข็มนะครับตัวนี้หมุนทวนเข็ม มันก็ระหว่างที่มันหมุนไปเนี่ยมันจะค่อยๆคลายออกครับเนี่ยเป็นการรับน้ำมันของมัน รับน้ำมันมาถึงจังหวะหนึ่ง อันนี้ อ่าถ้าจังหวะนี้จังหวะนี้อ่า mark เอาใหม่เอาใหม่ อ่า mark นี้เลย อัดสุด อัดสุดอ่าพอหมุนมาได้สักระยะระยะหนึ่งเริ่มมีรอยห่างอันนี้เขาเริ่มดูดแล้วนะครับ เริ่มดูด ดูดดูดดูด ดูดน้ำมันเข้ามาครับ ปุ๊บเนี่ยเนี่ยตำตำแหน่งเนี้ยครับ เนี่ยดูดดูดสุดเลย อ่าดูดสุดเลยเนี่ย ตำแหน่งเนี้ยน้ำมันคือเข้ามาเต็มช่องแล้วช-ช่องนี้ละ พอน้ำมันเข้ามาเต็มช่องฮะ ปุ๊บ ปั๊มตัวนี้ก็จะเริ่มอัด อัดนะครับ อัดน้ำมัน อัดน้ำมันมาปุ๊บจะเหลือเล็กๆนะครับ บีบ มันจะบีบเข้าช่องนี้ครับ นี่ ที่ส่งไปเลี้ยง ส่งไปเลี้ยงพวกเสื้อสูบพวกข้อเหวี่ยงครับ มันก็ปุ๊บ อัดสุดและเฟืองต่อไปก็จะ อัดใส่ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆครับ ทำงานเป็น เหมือนกับเฟืองตัวแรกที่ผมมาร์คให้ดูนะฮะ อ่ะกลับไปที่เดิมก่อนปุ๊บ เดี๋ยวมองไม่ทัน อ่ะ อ่า อันนี้ครับ อัดสุด ค่อยๆค่อยๆมาครับ เปิด เปิด เปิดมาปุ๊บ อ่า ดูดสุดละ ดูดสุด อ่า เริ่มอัด อัด อ่า เอาเนี่ย อัดแล้วทีนี้มันก็ส่งไปตามเสาเสื้อ อ่ะ ตัว ตัวหลังจากนี้ก็ส่งไปตามเสาเสื้อ ส่งไปตามเสาเสื้อ ทำกลวัตอย่างนี้ครับ ก็คือจะผลักน้ำมันแล้วก็มาบีบ บีบให้มันเข้าทางเสาเสื้อ ให้มันเกิดเป็นแรงดันนะครับ ยิ่งรอบเครื่องสูงก็ยิ่งฉีดแรงครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้เจอแล้วก็เก็บเอามาฝาก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ก็เอาไปต่อยอดกันนะครับ <laughs> ผมทำมาตั้งนานผมก็เพิ่งมีโอกาสมาดูนี่นะครับ ว่า จริงๆแล้วเรามีเรามีเวลาแล้วควรจะมาศึกษาตรงนี้มากครับ มันเป็นประโยชน์ต่อ สิ่งที่เราทำอยู่นะครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูช่องผมก็รักการทำ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ กันเองนะครับผม นี่ครับปุ๊บ เข้าใจไม่ยากเลยนะครับ คลิปนี้ถ้า อ่าผิดพลาด ตรงไหนข้อมูลไม่ครบถ้วนตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เพราะว่าอันนี้ผมเป็นการเรียนรู้ของผมเอง
สามารถคอมเมนต์
ผมดูที่หน้างาน
กันใต้คลิปได้นะครับยินดีรับฟังทุกคนครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ